ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ อันนี้ก็เก็บร้านเก็บอุปกรณ์นะครับ ก็เลยเอามามีเรื่องจะมาพูดให้ฟังนิดนึงนะฮะ ก็ อันนี้อุปกรณ์ตัวชิ้นใหม่มาแต่มาเป็นชุดนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง ฝาปิดนะไล่น้ำมันเบรกนะอันนี้ทำได้ครบทุกยี่ห้อเลยนะครับ ทั้ง ทั้งยุโรปทั้งเอเชียนะครับ ทั้งเมกันนะครับ ก็ จริงๆมันมีของผมมีอยู่แล้วประมาณประมาณครึ่งหนึ่งแหละนะครับ แต่ว่าเราก็อยากได้ให้มันครอบคลุมใช่ไหมเนี่ยเราก็เลยซื้อมาเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สั่งของเนี่ยโดนภาษีไม่ค่อยรอดแล้วนะ เห็นเขาว่าโดนตั้งแต่บาทแรกก็โดนแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จ่ายภาษีไปช่ำๆเลยนะรักชาติมาก <laughs> ศุลกากรนะครับ ก็เสียได้ก็เสียนะครับ อย่าอย่าอย่าไป เพราะเราปฏิเสธเขาไม่ได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> นะครับ อย่างเมื่อก่อนเนี่ย ซื้อ เอส อาร์ อะไร เอส อาร์ ใช่ไหมสั่งมาจากญี่ปุ่น โอ้โห โดนช่ำๆเลยจ้า สามสิบบวกเจ็ดนะครับ ตอนนั้นได้หน้าชาไปเลยนะครับ ก็เพื่องานบริการที่ดีนะครับ งานบริการที่มีคุณภาพนะครับ ก็เราก็ต้องมีนะ เนี่ยอย่างนี้โตโยต้านะครับ เบอร์หกนะครับ มันจะรัดฝาพอดีเลยเนี่ยอีซูซุเนี่ยเบอร์ห้านะฝาใหญ่ๆนะครับ รถ บี เอ็ม รถอะไรเงี้ยก็จะมีครอบคลุมนะ Mercedes-Benz นะครับ มีหมดนะครับ ก็หลังจากที่ ตรวจเช็คอุปกรณ์ที่ซื้อมาใหม่แล้วก็ มาดูเรื่อง มาเก็บอะไรมาเก็บทิชชู่เข้าที่นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะลงเมื่อไหร่เนี่ยก็เลยไม่เป็นไรก็ถ่ายๆไว้ก่อนนะ เพราะว่าคลิปผมเยอะมากเยอะกว่าอินฟูอีกนะครับ เห็นกระดาษทิชชู่นะสีฟ้าเนี่ยมันไม่ได้ว่าแค่ย้อมสีเฉยๆนะไม่ใช่ว่าแค่ใส่สีเฉยๆนะแต่มันมีความพิเศษนะครับ ทิชชู่เนี่ยมันจะพิเศษกว่าทิชชู่สีขาวที่เราใช้กันตามบ้านนะครับ คือมันจะไม่ทิ้งขุยผ้าไว้บนบนชิ้นงานนะครับ ปกติเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมซื้อทิชชู่ของสกอตใช่ไหมเราก็จะซื้อเป็นแบบเยอะมากเลยนะครับเพื่อให้ได้ในราคาถูกเพราะว่าเราก็ใช้เยอะ งาน ประกอบโช้คเนี่ยน้ำมันทั้งนั้นนะครับน้ำมันทั้งนั้น แล้วก็ ผม service น้ำมันเครื่องด้วยนะครับ น้ำมันเครื่อง Liqui Moly นะครับแล้วก็ต้องมีการเช็ดนะครับ มีการ จุ่มไม้วัดแล้วก็เอามาวัดดูน้ำมันนะครับวัดระดับดูนะครับก็ใช้ทิชชู่เช็ด แต่ที่เราไป training มาเนี่ยคือเขาให้ความรู้เลยว่าพวกเนี้ยมันมันเหมาะสมกับการใช้มันสะอาดกว่ามันไม่ทิ้งขุยผ้าไว้นะครับ เพราะว่าพวกนี้ถ้ามันมีการอุดตันเกิดขึ้นเนี่ยบอกเลยงานงอกแน่นอนนะครับ วันนี้ผมก็ใช้เป็นของ Word นะครับไม่มีสปอนเซอร์นะครับซื้อเองทั้งหมดเลยนะครับขาต้องขาตั้งนะครับ แพงมากด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าราคาจะถูกนะ ราคาแซ่บมากเลยนะครับ ก็ ใช้จนสกอตมันหมดแหละนะ ก็เลยเอาของ Word มามาใช้นะครับ ก็แพงนะ แพงมากม้วนหนึ่งเป็นพันกว่าบาท สองพันเลยนะครับ แต่ว่ามันแน่นแล้วมันก็ใหญ่นะครับ เวลา กางออกมาเนี่ย นับ เทียบเฉลี่ยต่อแผ่นแล้วก็ถือว่าแพงกว่าทิชชู่นิดหน่อย แต่ว่ามันคุ้มนะครับ มันคุ้ม ใครที่เป็นสายแบบพ่อบ้านใจกล้าทำรถเองอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ซื้อเป็นแผ่นก็ได้นะครับ อย่างนี้ครับมีแบ่งขายแผ่นหนึ่งก็ตกประมาณ สามถึงห้า บาทนะครับ มันดีมันดีนะครับ มันใช้แล้ว เอ่อมันมันเช็ดแล้วมันซับน้ำมันได้ดีกว่า แล้วก็ทนกว่ามันจะไม่ขาดง่ายเหมือนทิชชู่นะ แต่อันเนี้ยขาดไม่ใช่อะไรนะ คือ ผมโดนโดนหมานะครับ มันหลุดเข้ามาแล้วมันก็แทะนะครับ โดยที่ <laughs> เราไม่ทันระวังนะ มัน มันอยู่ในห้องมันก็แทะไปเรื่อยนะ วันนั้นเสียหายนะครับ เป็นหลายพันเป็นหมื่นบาทนะครับ น้ำมันโมตุน เจ็ดพันหนึ่ง อะไรเงี้ย โอ้โห มันแทะแต่ของแพงนั่นเลยนะ โอ้ ดีมันไม่แทะรถ <laughs> ดีมันไม่แทะรถไฮเปอร์ผมนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ ใครซื้อเขาก็ขายนะ เขาไม่ได้ว่าขายผมคนเดียวนะครับ เดี๋ยวจะเอามาเป็นประเด็นหาว่าผมเอามาอวดเอามาอะไรนะครับ คือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีอ่ะ ก็เลยเอามาแนะนำนะครับ ในอย่างพวกเนี้ย เนี่ยสเปรย์ brake cleaner เนี่ย ผมก็เอามาฉีดล้างกระบอกโช้คด้วยนะครับ เทียบ เงินกับ น้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ก็ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นะครับ ผมใช้เบนซิน เก้าสิบห้า ล้างนะ ผมไม่ได้ใช้แก๊สโซฮอล์นะครับ เพราะว่าเบนซิน เก้าสิบห้า ล้างชิ้นงานมันจะสะอาดกว่านะ เมื่อก่อนนี้นะ เดี๋ยวนี้ไม่เอาละ เก็บเอาไว้เติมมอเตอร์ไซค์ดีกว่านะครับ ก็ ใช้ น้ำยา brake cleaner เนี่ยล้างนะครับ ทิชชู่เราก็ใช้ สีฟ้านะ เกรดอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ ก็ซื้อ เยอะซื้อมาใช้แหละนะครับ พวกเนี้ยซื้อมาใช้แทบไม่ค่อยได้ขายหรอก เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูง นะครับ ล้างเบรกล้างมือล้างอะไรฉีดได้หมดเลยนะครับ ผมซื้อเยอะจนผมได้รางวัลจาก Word <laughs> นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ใครที่ต้องการความเป็นมาตรฐาน ไม่ว่าอยากจะดูว่าเออร้านมีความเป็นมาตรฐานไหม หรือว่าซื้อไว้ใช้เองอะไรเงี้ยก็แนะนำนะฮะ ซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ขอให้มันเป็นเกรดอุตสาหกรรมที่ใช้การ กับเครื่องจักรนะครับ ไม่ทิ้งขุยไว้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ